โห หิวเลย โอ้ย หิว พอ ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า หิว โอ้ หิวมากเลยเนี่ยอ๋อ ที่บ้านมีอะไรกินบ้างเนี่ย หิวอ่ะอ๋อ ชีวิตเราแม่งโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะโอ้โหวันวันๆกินแต่ เค เอฟ ซี อ่ะครับอือหือน่าเบื่อว่ะ วันวันๆกินแต่ เค เอฟ ซี อ่ะ น่าเบื่อว่ะ ก็แบบวันวันๆกินแต่ เค เอฟ ซี อ่ะอือหือ เกมนี้เลยกันหิวไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ หิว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 ข้าวหิวข้าวหิวข้าว ข้าวนั่งตรงนี้ก่อนนั่งนี้ โอเค กินข้าวแล้ว หิวก็กินนะ อ่า อ่า กินไป เค เอฟ ซี อ๋อไก่ทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแต่รู้สึกเหมือนมันยังไม่สุดว่ะ มันแบบมันไม่สุดอะเราเราต้องไป เราต้องแบบ มันมันน่าเบื่อเหมือนมันยังไม่สุดอะ มันต้องไป มันต้องมีอะไรอะไรดูด้วยดูดูอะไรไปกินไปอ่ะอืมมันจะอร่อยขึ้นเว้ยเออไปกินตรงโต๊ะคอมมาดีกว่า กินตรงโต๊ะคอมดีกว่าเออ เรามีอะไรดูด้วยกินอย่างเดียวน่าเบื่อตายเดี๋ยวอืมแบบกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะชิวๆอ่ะอืม หาหาอะไรดูดีกว่า เกมชิวๆโอเค
น้องนั้นน่ะเป็นใครนะ
น้องคนนี้เป็นพี่น้องไง
พี่นี้ล่ะเป็นใครนะ
พี่คนนี้ก็พี่น้อง
แน่ใจว่าไม่มีไรนะ
เออไม่มีอะไรหรอก
แต่เดี๋ยวนะมีน้องเยอะเหลือเกิน
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เอ้ยเพื่อนส่งอะไรมาเอ็นลองกดดูดิ เพื่อนส่งอะไรมาคลิปนี้กำลังดังเลยเฮ้ยจริงดิต้องดูหน่อยซะแล้วอ่ะเจ๊
Hello.